สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Isuzu ดีแม็ก รถปี 2002 ครับ เครื่อง 2.5 ดีเซล เกียร์ธรรมดา รถขับดี แอร์เย็น เครื่องเกียร์ดี คัสซีสวย รถหน้าหลังเดิมๆบางๆ สีสันสวยพร้อมใช้งาน ช่วงล่างดีไม่มีเยิ้ม ทุกอย่างลงเล่มครบหมดแล้ว ภาษีปี 68 เล่มเอกสารพร้อมโอน ใครชอบแนวนี้ยกสูงก็ลองไปดูครับ คันนี้อยู่สามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ สนใจแวะไปดูรถตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารทุกอย่างให้เรียบร้อยค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วนะครับ